สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวห้างสรรพสินค้าห้างเซ็นทรัลนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะ บริเวณห้างสรรพสินค้านะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะมา ทานไอศครีมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทานบาร์บีคิวนะคะ ก็ คนเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้างนอกอากาศร้อนมากๆนะคะ ไอศครีมนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะเหมาะนะคะ ก็คนเต็มร้านเลยค่ะ ร้าน Swensens นะคะ อยู่ในเขตพื้นที่พัทยาเรานี่แหละค่ะ ห้างเซ็นทรัลบีชพัทยานะคะ เดี๋ยวหญิงพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะคะ เนื่องจากคนเยอะนะคะ เพื่อนๆเสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก็บรรยากาศสบายๆนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ถ้าเกิดใครมีโอกาสนะคะวันหยุดยาวก็มาเที่ยวพัทยานะคะ มีงานเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานอาหารแล้วก็งาน festival ต่างๆนะคะ รวมถึงงาน outdoor ต่างๆนะคะ มีให้เลือกชมมากมายค่ะเพื่อนๆนะคะ กับไอศครีมเย็นๆนะคะ แล้วก็ชาดำเย็นน้ำผึ้งค่ะเพื่อนๆนะอร่อยๆค่ะ ในเขตพัทยานะคะจะมีห้างสรรพสินค้านะคะ สะดวกสบายมากมายค่ะเพื่อนๆก็ไม่ได้ต่างจากกรุงเทพนะคะ อย่างเช่นห้าง Royal Garden นะคะ แล้วก็ห้าง เซ็นทรัลบีชพัทยานะคะ แล้วก็ห้างเทอร์มินอล21นะคะ ก็จะสะดวกสบายมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีโรงหนังด้วยนะคะ แล้วก็มี หลายที่นะคะ อย่างเช่นโรงหนังใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็น ที่ เทอร์มินอล21 ก็มีนะคะ ที่เซ็นทรัลก็มี แล้วก็ที่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะ ก็จะไม่ไกลกันนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศสบายๆค่ะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะคะ ในร้านก็จะเป็นชาวจีนก็มีค่ะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นชาวรัสเซียนะคะ ชาวรัสเซีย ชาวจีน แล้วก็จะมี ชาว ยุโรปก็เยอะอยู่นะคะ เพื่อนๆก็พาครอบครัวนะคะ รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ก็เยอะแยะนะคะ ก็พากันมาดูหนังฟังเพลงนะคะ แล้วก็มาผ่อนคลายค่ะ แล้วก็ ข้างนอกแดดร้อนนะคะ ก็จะพากันมาทานไอศครีมนะคะ อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็กราบขออภัยไปด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็นำบรรยากาศชิลๆสบายๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ดูแต่ชายหาดนะเพื่อนๆวันนี้ก็ชายหาดคนเยอะมากๆค่ะ ตอนที่หญิงออกมานะคะ คนเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศช่วงเย็นๆให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ บรรยากาศเย็นๆกับ บรรยากาศหญิงทานไอศครีมนะคะเพื่อนๆนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็หาเวลาพักผ่อนกับเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะคะก็เที่ยวพักผ่อนบริเวณนี้แหละค่ะห้างสรรพสินค้าเย็นๆนะคะเพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็มาพัทยานะคะ ในห้างสรรพสินค้าพัทยานะคะ เพื่อนๆก็จะมีร้านไอศครีมเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ มีทั้ง Swensen's นะคะ แล้วก็มี Häagen-Dazs นะคะ แล้วก็มีไอศครีมชั้นนำนะคะแบรนด์ เยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆนะก็เลือกตามที่เราชอบนะคะ โดยส่วนตัวก็จะชอบทาน Swensen's บางครั้งนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะชอบทาน Häagen-Dazs ด้วยค่ะ Häagen-Dazs ก็จะไอศครีมอร่อยนะคะ แล้วก็อิตาเลียนไอศครีมก็มีหลายที่นะคะ หลายชั้นเลยค่ะเพื่อนๆมี สองสามชั้นเลยนะคะ ก็ลองเดินดูนะคะ เพื่อนๆนะฝั่งพลาซ่านะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ต้องการติดต่อหญิงนะคะ หรือต้องการเจอหรือพูดคุยเรื่อง วีซ่าอะไรต่างๆนะคะ เพื่อนๆหญิงหยุดถึงวันที่ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 17 นะคะ เพื่อนๆก็สามารถโทรมาพูดคุยนะคะ แล้วก็นัดพูดคุยกันได้นะคะ หญิงอยู่ที่พัทยาถึงวันที่ 17 ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็บรรยากาศนะคะมาฝากเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็ถือโอกาสพักผ่อนนะคะ วันหยุดยาวนะคะคงจะกลับต่างจังหวัดก็น่าจะเป็นหลังสงกรานต์ค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่โทรเข้ามาสอบถามนะคะว่าจะกลับต่างจังหวัดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เพื่อนๆเป็นห่วงนะคะ ช่วงนี้ก็การเดินทางลำบากนะคะ เพื่อนๆก็คนเยอะเนาะกับก็อันตรายนะ น่าจะหลังสงกรานต์ค่ะเพื่อนๆนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามนะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ จะมีการจัดงานสงกรานต์หรือเปล่านะคะ พัทยาก็น่าจะจัดปกติค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าวันไหนยังไงก็ต้องดูก่อนนะคะว่า ดูรัฐบาลนะคะว่าจะประกาศยังไงนะคะ แต่ก็ น่าจะ มีการรดน้ำดำหัวภายในบ้านปกตินะคะ แต่จะออกมารดน้ำดำหัวกันข้างนอกหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเพื่อนๆเนาะไว้ถ้าเกิดว่าเห็นนะคะหรือบรรยากาศยังไงนะคะ หญิงก็จะไปถ่ายทอดสดนะคะให้เพื่อนๆดู หรือหญิงอาจจะทำวิดีโอนะคะให้เพื่อนๆดูเนาะเพื่อป้องกันโทรศัพท์เปียกน้ำอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเกิดมีข่าวสารต่างๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ น่าจะติดตามข่าวพร้อมๆกันนะคะว่า รัฐบาลเราเขาจะอนุญาตให้นะคะเล่นน้ำสงกรานต์กันหรือเปล่านะคะในเขตพื้นที่ของ กรุงเทพมหานครแล้วก็พัทยาแล้วก็พื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะก็ลองดูข่าวไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆนะก็น่าจะอัปเดตไวๆนี้ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆค่ะเพื่อนๆข้างนอกนะคะ ก็เข้าสู่เมษายนนะคะ ก็ฤดูร้อนเต็มตัวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวในเขตพื้นที่ของพัทยาได้นะคะ ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ก็เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เย็นสบายนะคะ หนังก็ไม่แพงค่ะเพื่อนๆนะ ก็พาครอบครัวมาพักผ่อนแล้วกันนะคะ โดยส่วนตัวแล้วทุกครั้งที่หญิงมีเวลานะคะ ก็ชอบอยู่พัทยาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า มันสะดวกสบายนะคะ ตอนเย็นๆมาก็สามารถออกไปโน่นไปนี่ได้สบายนะคะ ไปดูตะวันตกดินสวยๆนะคะ แล้วก็จะมี ความสะดวกสบายมากมายนะคะเพื่อนๆก็ เป็น สบายๆนะคะไม่ต้องเครียดอะไรมากมายนะคะใน พื้นที่ของพัทยาคนพัทยาเรานะคะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆนะคะให้เพื่อนๆฟังนะอาจจะเสียงดังไปหน่อยนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกยอดวิวนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ ติชมมาทุกเรื่องนะคะรวมถึงเวลาหญิงไลฟ์สดแล้วก็ลงวิดีโอต่างๆเพื่อนๆก็เข้ามากดไลค์แล้วก็ กดคอมเมนต์ให้เขียนคอมเมนต์ให้นะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเขียนคอมเมนต์นะคะที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณานะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะก็จบไว้แค่นี้แล้วกันนะคะก็ให้ดูบรรยากาศนะคะหญิงกินไอติมไปก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆเย็นๆพักผ่อนสบายๆนะคะในวันหยุดยาวก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ